บทภาวนา สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ นมัสการด้วยความยำเกรง พระคำนำทางฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นสะเทือนแล้ว ก็ให้เรามีใจขอบพระคุณ โดยเหตุนี้เราจึงนมัสการอย่างที่ชอบพระทัยของพระเจ้า ด้วยความเคารพและด้วยความยำเกรง เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ ข้อคิด ผู้เขียนพระธรรมฮีบรูเปรียบเทียบระหว่างพันธสัญญาเดิมที่ภูเขาซีนาย ซึ่งสั่นสะเทือนด้วยการสำแดงของพระเจ้า กับพันธสัญญาใหม่ที่เราได้รับ แผ่นดินที่ไม่สั่นคลอน คืออาณาจักรของพระเจ้าที่มั่นคงและถาวร การตอบสนองต่อพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้คือการปรนนิบัติหรือนมัสการพระเจ้า แต่การนมัสการนี้ต้องมีคุณลักษณะที่สำคัญสองประการคือ ด้วยความเคารพและยำเกรง ความเคารพคือท่าทีที่ตระหนักถึงความบริสุทธิ์และความสูงส่งของพระเจ้า ส่วนความยำเกรง คือความรู้สึกเกรงขามต่อฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ไม่ใช่ความกลัวแบบทาสที่กลัวนาย แต่เป็นความเกรงใจและไม่อยากทำให้พระองค์เสียพระทัยเหมือนลูกที่ดีมีต่อพ่อที่รัก เหตุผลที่เราต้องมีท่าทีเช่นนี้ก็เพราะ พระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นไฟที่เผาผลาญ ไฟสามารถให้ความอบอุ่นและแสงสว่าง แต่ไฟก็สามารถเผาผลาญและทำลายสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ได้เช่นกัน การนมัสการที่แท้จริงจึงต้องมีความสมดุลระหว่างความสนิทสนม เราเป็นลูก กับความยำเกรง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ ผู้นำที่สร้างสาวกต้องไม่ลดทอนความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าลงมาเหลือแค่เพื่อนสนิท แต่ต้องสอนให้ผู้คนเข้าใกล้พระองค์ด้วยความรักและความเกรงขามในเวลาเดียวกัน เรื่องราว อาร์ ซี Sproul นักศาสนศาสตร์ผู้ล่วงลับ ได้เล่าถึงตอนที่ท่านสอนวิชาเทววิทยาในเซมินารี วันหนึ่งท่านกำลังสอนเรื่องความบริสุทธิ์ของพระเจ้า และอธิบายถึงประสบการณ์ของอิสยาห์ในอิสยาห์บทที่ หก ที่ได้เห็นพระเจ้าและร้องออกมาว่า วิบัติแก่ข้าพเจ้า เพราะข้าพเจ้าพินาศแล้ว ขณะที่ท่านกำลังอธิบายอย่างร้อนรนถึงความน่าเกรงขามของพระเจ้าผู้บริสุทธิ์ ทันใดนั้นเองท่านก็หยุดพูด และเริ่มร้องไห้ออกมาต่อหน้านักเรียนทั้งชั้น ท่านร้องไห้สะอึกสะอื้นจนไม่สามารถสอนต่อได้เป็นเวลาหลายนาที ในห้องเรียนที่เงียบสงัดนั้น นักเรียนไม่ได้เห็นเพียงศาสตราจารย์ที่กำลังสอน แต่พวกเขาได้เห็นมนุษย์คนหนึ่งที่กำลังเผชิญหน้ากับความจริงของพระเจ้า ผู้ทรงเป็นไฟที่เผาผลาญ ประสบการณ์ในวันนั้นได้สอนนักเรียนเกี่ยวกับความยำเกรงพระเจ้า ได้มากกว่าคำบรรยายหลายชั่วโมงรวมกัน พวกเขาได้เห็นภาพของการนมัสการที่มาจากความเข้าใจในความบริสุทธิ์ของพระเจ้าอย่างแท้จริง การนำไปปฏิบัติ ใคร่ครวญถึงความบริสุทธิ์ อ่านอิสยาห์บทที่ หก ข้อ หนึ่งถึงเจ็ด ช้าๆ และจินตนาการว่าคุณอยู่ในที่ประทับของพระเจ้าเหมือนอิสยาห์ คุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะพูดอะไร ปรับท่าทีในการอธิษฐาน ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นอธิษฐานทูลขอสิ่งต่างๆ จากพระเจ้า ให้ใช้เวลาสักครู่เพื่อสงบใจ และระลึกถึงความยิ่งใหญ่ ความบริสุทธิ์ และความน่าเกรงขามของพระองค์ก่อนเสมอ หลีกเลี่ยงการล้อเล่นกับบาป ความยำเกรงพระเจ้าจะนำไปสู่การเกลียดชังความบาป เมื่อคุณเผชิญกับการทดลองให้ทำบาปในวันนี้ ให้ระลึกว่าพระเจ้าของคุณทรงเป็นไฟที่เผาผลาญ และจงวิ่งหนีออกจากบาปนั้น คำถามเพื่อการไตร่ตรอง การนมัสการของฉันมีความสมดุลระหว่างความสนิทสนมและความยำเกรงหรือไม่ ฉันดำเนินชีวิตราวกับว่าพระเจ้าเป็นเพื่อนเล่นที่ไม่เอาจริงเอาจัง หรือเป็นพระบิดาผู้บริสุทธิ์ที่ฉันต้องให้เกียรติ ความเข้าใจว่าพระเจ้าทรงเป็นไฟที่เผาผลาญ ควรจะเปลี่ยนแปลงวิธีที่ฉันเข้าหาพระองค์ และดำเนินชีวิตอย่างไร อธิษฐานจากใจ ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์และน่าเกรงขาม ข้าพระองค์ขอบพระคุณที่ทรงให้ข้าพระองค์ได้เป็นส่วนหนึ่งในแผ่นดินที่ไม่สั่นคลอนของพระองค์ ขอทรงยกโทษที่ข้าพระองค์มักจะเข้าใกล้พระองค์ด้วยท่าทีที่ไม่เหมาะสม ลืมไปว่าพระองค์ทรงยิ่งใหญ่และบริสุทธิ์เพียงใด ขอทรงสอนให้ข้าพระองค์รู้จักนมัสการ และปรนนิบัติพระองค์ด้วยความเคารพและความยำเกรงที่คู่ควรกับพระองค์ ขอให้ความเข้าใจในความบริสุทธิ์ของพระองค์นำข้าพระองค์ให้เกลียดชังความบาป และดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน ข้อท่องจำ ฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สั่นสะเทือนแล้ว ก็ให้เรามีใจขอบพระคุณ โดยเหตุนี้เราจึงนมัสการอย่างที่ชอบพระทัยของพระเจ้า ด้วยความเคารพและด้วยความยำเกรง เพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เผาผลาญ ส่งต่อและสร้างสาวก อย่ากลัวที่จะสอนสาวกของคุณเกี่ยวกับความบริสุทธิ์และความน่าเกรงขามของพระเจ้า แบ่งปันกับเขาว่าทำไมเราจึงไม่ควรล้อเล่นกับความบาป และหนุนใจให้เขาดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระเจ้า ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสติปัญญาทั้งปวง